สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆค่ะ สวัสดีจากช่องเสือใหญ่ชาแนลนะคะ วันนี้แม่ดอลล่าพาเพื่อนๆมาอัปเดตการปลูกแก้ว ต้นแก้วสารพัดนึกของแม่ดอลล่านะคะ ต้นนี้คือ อ่าแม่ดอลล่าได้หัวมานะคะ หัว หัวของแก้วสารพัดนึก อ่าหัวของเขาจะคล้ายๆเผือกนะคะ ประมาณ ประมาณหนึ่งนิ้วโป้งเนี่ยค่ะ แล้วตอนแรกเนี่ยเขา เขาเหมือนจะไม่รอดนะคะ แม่ดอลล่าก็เลยเอามาอนุบาล แล้วก็ค่อยๆให้น้ำเขานะคะ หัวเนี่ยหัวพันธุ์ของแก้วสารพัดนึก ค่อยๆให้น้ำแล้วก็ฝังหัวเขาเนี่ยลงดิน แต่ว่าเวลาแม่ดอลล่าฝังหัวของแก้วสารพัดนึกเนี่ยค่ะ ก็คือจะไม่ฝังจนแบบ มิดหัวเลยนะคะ ก็จะ ให้ตรงบริเวณปลายหัวของเขานี่โผล่เหนือดินขึ้นมานะคะ ก็จะฝังดินไว้แล้วก็ รดน้ำเขานะคะ วันละครั้งก็คือบริเวณกระถางนี้ให้เขาชุ่ม แต่ว่าไม่แฉะนะคะ เลี้ยงมา จากหัวเขานะคะ จนได้ ใบขนาดนี้เนี่ยประมาณสองเดือนกว่า แก้วสารพัดนึกนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนแรกนี่คิดว่าจะไม่รอดแล้ว แต่ว่าพอเรามาอนุบาลจริงๆ เขาก็รอดให้แม่ดอลล่านะคะ อันนี้ใบใบแรกของเขาเนี่ยสามใบแรกนะคะ ตอนนี้ก็คือให้ให้ใบนี้มา นี่ค่ะเพื่อนๆ ก็การเลี้ยงลงดินของแม่ดอลล่าก็ใช้สูตร สูตรเหมือนเดิมกับการปลูกต้นไม้ของแม่ดอลล่าทุกชนิดนะคะ ก็คือปุ๋ยหมักใบไม้ นะคะ ผสมปุ๋ยคอกที่หมักไว้ประมาณสองเดือน แล้วก็ รองก้นกระถางด้วยด้วยถ่าน แต่ว่ากระถางนี้แม่ดอลล่ารองด้วยอิฐหักนะคะ อิฐแดงหัก แล้วก็ กลบหน้าด้วย กาบมะพร้าวสับนะคะ การให้น้ำ ตอนอนุบาลเขาตอนเขาเป็นหัวนี่เพื่อนๆอย่ารด อย่ารดน้ำลงหัวเขาโดยตรงนะคะ ให้รดบริเวณรอบๆนะคะ รอบๆกระถาง ให้หัวของเขานี่เหมือนเหมือน อ่าพยายาม ออกรากออกมาหากินนะคะ ถ้ารดลงบนหัวเขาเลยมีสิทธิ์ที่จะหัวเน่านะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ แก้วสารพัดนึก ชื่อดีดีนะคะ ชื่อเป็นมงคล อันนี้ยังไม่ทราบนะคะว่านี่คือตัวผู้หรือตัวเมีย ต้นแม่ของเขาเนี่ย สวยมากนะคะ สวยจริงๆ ทีเนี้ย อ่า ไม่ได้ดูแลนะคะ ไม่ได้ดูแล ก็เลยเขายุบไปเยอะเลย ตอนนั้นทั้งให้ตากฝน ทั้งให้น้ำเกินนะคะ ตายเรียบเลยค่ะ เขาเหลือค้างในกระถางแค่หัวเดียว แม่ดอลล่าก็เลยดึงออกมา แล้วก็มาอนุบาลใหม่นะคะ ก็ได้อย่างนี้ค่ะ สวยงามนะคะ สวยงามจริงๆ เนี่ยใบใหม่ของเขานะคะ แล้วก็สูตรที่คุณน้าเคยบอกนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆมีกากมันสำปะหลังนะคะ กากมันสำปะหลังผสมปุ๋ยขี้วัว แล้วก็กากมะพร้าวสับนะคะ อ่า กากมันสำปะหลัง ปุ๋ยขี้วัว แล้วก็ดิน สูตรนั้นยิ่งโตเร็วค่ะ พอใบแก้วสารพัดนึกเนี่ยเริ่ม เริ่มแตกนะคะ เริ่มแตกออกจากหัวนะคะ แม่ดอลล่าก็จะโรยผงชูรสนะคะ เดือน สองเดือนมานี้โรยสองครั้งนะคะ เดือนละครั้ง ครั้งละหนึ่งช้อนชานะคะ เพื่อให้บำรุงต้นเขาให้แข็งแรงนะคะ นี่ค่ะ เพื่อนๆ หลอดใบใหม่ เห็นไหมคะ เนี่ย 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 ตัวนี้คือเนี่ยให้ใบ ใบที่ห้านะคะ เขาแตกหลอดออกมาอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ถือว่า การ การอนุบาลหัวพันธุ์ของเขาเนี่ย ได้ผลค่ะ อ๋อ นี่ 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 คือหัวนี้เขาให้สอง สองหน่อนะคะ หน่อนี้หน่อหนึ่ง แล้วก็หน่อนี้หน่อหนึ่งเนี่ย หน่อนี้เขาให้อีกหลอดใบหนึ่งแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ตัวนี้ตัวนี้ เห็นไหมคะ เออ แล้วตัวนี้ก็ให้หลอดใบเพิ่มอีกหลอดหนึ่งนะคะ การเลี้ยงต้นไม้นี่ก็ต้องใจเย็นๆค่ะ ใจเย็นเป็นหลักเลยนะคะ เราจะเร่งเขาให้โต โตวันโตคืนตามใจเราไม่ได้เลยค่ะ ทีนี้ตอนอนุบาลของเขาถ้า ถ้าประเภทหัวพันธุ์เนี่ย ควรที่จะเอาเขาหลบเข้าไปในตัวอาคารก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเขาเจอฝนหนักๆเนี่ย มันจะแฉะและทำให้หัวเน่าได้ เลี้ยงแบบ แบบแห้งดีกว่า แบบแห้งก็คือให้เขาชื้น ให้เขาชื้นอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าห้ามแฉะนะคะ ก็สมมติว่าวันนี้เรารดน้ำแล้วเรามาเช็คว่าข้างในนี่เขายังชื้นอยู่ พรุ่งนี้เรามาเช็คอีกทีว่าเขายังชื้นอยู่ เราก็ไม่ต้องรดเพิ่มนะคะ จนกว่าเขาจะแตก แตกยอด แตกใบออกมา เราถึงค่อยให้น้ำเขาได้ตามปกตินะคะ อย่างนี้ก็แม่ดอลล่าก็จะให้น้ำเขาวันละครั้งนะคะ ตอนเช้าๆก็จะให้น้ำเขาวันละครั้ง นะคะ ก็สวยงามเริ่มสวยแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ สวยสดงดงามนะคะ ตอนนี้แม่ดอลล่าก็เลี้ยง อ่า พวกบอนนะคะ บอนดำสตูล แล้วก็พวกบอนสีนี่ก็เลี้ยงด้วย ด้วยหัวเหมือนกันนะคะ ด้วยเหง้าด้วยหัวก็จะใช้วิธีนี้ ก็คือจะฝังหัวเขาเนี่ย อ่า ไม่มิดนะคะ ให้หัวเขาโผล่ขึ้นมาพ้นดินหน่อยนึง เสร็จแล้วเวลารดน้ำก็รดรอบๆกระถางนะคะ จะไม่ราดลงบนหัว หัวพันธุ์เลยนะคะ แล้วก็จะเลี้ยงเขาในตัวอาคารก่อน ไม่ให้เขาโดนฝนนะคะ ไม่ให้เขาโดนน้ำค้าง จนกว่าเขาจะแทงยอดออกมา ค่อยย้ายเขาออกมาในที่มีแสงแดดรำไรนะคะ เหมือนให้เขารู้ว่า เออ เขาจะต้องหากินแล้วนะ เพราะว่าเขาโตแล้วอย่างนี้ค่ะ เพราะพืชเนี่ยก็อาศัยการสังเคราะห์แสงนะคะ ในการปรุงอาหารของเขา นี่แหละค่ะเพื่อนๆ แก้วสารมัด แก้วสารพัดนึกนะคะ คนใดปลูกแก้วสารพัดนึกก็เป็นมงคลนะคะ ถือว่านึกสิ่งใดได้สิ่งนั้นนะคะ นึกสิ่งดีได้ดีนะคะ ก็ ก็ให้เจอแต่สิ่งดีๆนะคะ <laughs> ก็เป็นไม้มงคลไม้แห่งโชคลาภนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆ ก็สรุปก็คือถ้าเราเลี้ยงต้นไม้ด้วยหัวด้วยเหง้าเนี่ย ช่วงแรกที่เราอนุบาลเนี่ยให้เลี้ยงแบบแห้งก็คือให้เลี้ยงภาชนะ ดินปลูกที่ปลูกนี่ให้ชื้นนะคะ ไม่แฉะ สองก็คือเวลารดน้ำเนี่ยเราจะไม่ราดลงหัวเขานะคะ เราจะรดน้ำรอบกระถางนะคะ ให้เขาแบบชื้นๆอยู่นะคะ สี่ เอ้ย สามนะคะ เมื่อเขาแตก แตกใบแล้วเราค่อยเอาออกมาอนุบาลด้านนอก ให้เขาได้รับแสงแดดรำไรก่อนนะคะ แล้วห้าเมื่อเขาเจริญเติบโตเต็มที่ ถ้าเป็นไม้ที่ อ่า ชอบแดด เราก็ออกมาวางไว้บนแดดนะคะ กลางแดด มาวางไว้กลางแดด ถ้าไม้อันไหนชอบแบบรำไรก็วาง อ่า ในแดดรำไร แล้วก็หมั่นดูว่ารากเขาทะลุกระถางหรือยัง ถ้าทะลุกระถางก็เราก็ต้องเปลี่ยนกระถาง ปรุงดินใหม่ เปลี่ยนกระถางเขาก็จะโตเร็วนะคะ นี่แหละค่ะ เทคนิคการปลูกพืชหัวนะคะ พืชจากเหง้าจากหัวนะคะ แม่ดอลล่าใช้วิธีนี้ค่ะ ก็ได้ผลทุกอย่างเลยค่ะ ที่ซื้อตามเพจมาเป็นเหง้าบอนดำสตูล เหง้าอ่าบอนสีอย่างเงี้ย แม่ดอลล่าก็จะเลี้ยงแบบนี้นะคะ แม้กระทั่งชายชน แม่ดอลล่าก็จะเลี้ยงแบบนี้เหมือนกัน ก็คือรอดทุกต้นนะคะ ก็วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูแก้วสารพัดนึกนะคะ ไม้มงคลนะคะ ชื่อดีดีนะคะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่แวะเข้ามาชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ